สวัสดีครับ สวัสดีชาวสวนทุเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาให้ดูอีกโรคร้ายหนึ่งของทุเรียนนะครับ เป็นโรค เขาเรียกว่าเป็นโรคราใบติดนะครับ สำหรับบางคนที่ไม่ทันสังเกตนะครับ ว่ามันเป็นอะไรของมันนะครับ นี่คืออาการของราใบติดนะครับ จากทุเรียนต้นสวยๆครับเผลอแป๊บเดียวกลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆถึงกับอันตรายต่อชีวิตต้นทุเรียนเลยนะครับ ต้องรีบรักษานะครับ นี่คืออาการราใบติดนะครับ ลักษณะของเขาคือเขาจะไม่มีน้ำเลี้ยงนะครับ แล้วก็ใบจะจะแห้งเกรียมไปเลยนะครับ ไม่มีน้ำเลี้ยงมาเลี้ยงครับ กิ่งใบก็จะหลุดร่วงครับเนี่ยครับ ลักษณะของเขานะครับ เป็นสีน้ำตาลเป็นคราบนะครับ นี่คืออาการแรกเริ่มของเขานะครับ เนี่ยเริ่มเป็นจุดเป็นจุดแล้วนะครับ มันจะลามไปเร็วมากครับ แล้วก็ลามไปกิ่งอื่น แล้วก็มันจะไปต้นอื่นเลยนะครับ ต้องรีบรักษานะครับ ต้องต้องใช้ยารักษาฉีดพ่นให้เขานะครับ เนี่ยครับจากใบปกติแล้วก็มาดูใบที่มันเป็นราใบติดนะครับ นี่เขาเรียกว่าราใบติดนะครับ มันจะเป็นการจับกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้ครับ นี่คือลักษณะของเขาครับ แต่ว่านี่คือใบกำลังจะร่วงแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆชาวสวนสังเกตด้วยนะครับ มันจะมาตอนหน้าฝนนะครับ ส่วนมากเป็นอากาศชื้นแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยครับใบเริ่มจะหลุดร่วงครับ จะลุกลามไปเร็วมากนะครับ ไปต้นอื่นด้วยครับ ต้องรีบรักษานะครับ นี่คืออาการราใบติดนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ